โอเคนะครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับเกมใหม่ที่ยังไม่เคยลงช่องเราครับนั่นก็คือเกม Speed drifter นะครับ วันนี้ไม่ได้มาเล่นโชว์อะไรครับ ก็ มา ไม่รู้จะพูดไงครับ ก็จะมาลองทดสอบครับว่าระหว่างคนสายเติมอะครับ กับสายฟรีเนี่ย ใครจะเป็นคนชนะ ผมไม่ได้เติมเกมผมไม่เคยเติมเกมเลยลูก ไม่เติม Speed drifter ก็ จะมา รถคู่ใจผมก็คือ Angel Wing ครับเกรด B ตอนนี้เขาทำการแจกรถเกรด A 3 คันนี้ครับ นี่คันนี้ คันนี้ แต่ว่าคันนี้ออกไปแล้ว ผมเข้าช้าเกินผมก็เลยไม่ได้ ก็เดี๋ยว ไม่เสียเวลาครับไปเริ่มกันเลย ผมจะเข้าทัวร์นาเมนต์เลยนะ ไม่ต้องแปลกใจทำไมผมอยู่แค่โก2ผมไม่ค่อยได้เล่น มีเปล่ามีเปล่ามีแล้ว มีแล้วคันหนึ่งเมื่อกี้ นี่ไงครับ คนเติมที่แท้จริงมาแล้ว 98ขอบอกกันนะครับ ไม่ว่ารถคุณจะโหดเท่าไหน สิ่งที่คุณต้องมีเลยคือฝีมือครับ ชึบ เราไม่รีบครับ เราไม่ ห้ามเลิกหลักอะเล่นมุกเนี่ย ชึบ รถผมเนี่ย ถ้าแซงแบบนี้ สัตว์เลี้ยงผมไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ เพราะว่าสัตว์เลี้ยงผมคือเพนกวินจักรพรรดิ ถ้าโดนแซงหรือแซงได้เนี่ย มันจะเพิ่มความเร็วในโต ประเด็นคืออันเนี้ยผมอยู่ที่1ผมแซงใครไม่ได้เลย แต่โดนแซงน่าจะมีสิทธิ์ เอาชน งานละ เร็ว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  snap drift เอ้ย snap นั่นแหละมาแล้ว snap drift ไม่นะ มีคนตามมา Emperor สักด้วยเมื่อกี้
強く
ชึบ เรียบร้อย มีคนเติมมาเมื่อกี้ ผมเห็นเติม2คนเมื่อกี้ก็ ผมเกรดบีผมเป็นชนะเลยครับ อันนี้ก็อยากจะฝากบอกทุกคนนะครับ ว่าคนไม่เติมอย่าไปเติมนะครับ มันเสียดาย ใช่ เอาเงินเหมือนเอาเงินไปทิ้งอะครับ ก็ เล่นแบบเนี้ยดีแล้ว เนี่ยแม้เกรดบียังมีโอกาสชนะเลย ไหนดูคลิปสิ คลิปแค่4นาที โอเค คลิปแค่4นาที เราจะไปหาอะไรแผลงๆทำกัน <laughs> อันนี้ส่วนตัวครับ คือผมไม่ค่อยชอบเล่นรถเกรด A เพราะว่าเดี๋ยวปิดเสียงเกมดีกว่ากลัวเพลงติดลิขสิทธิ์ ก็คือ แบบว่า รถมันดูหนักอะครับ รถเลี้ยวที่นี่แทบไปเลยโอเคนะครับ ก็ผมได้ทำการคิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่า จะคลิปมันสั้นไปไง จะลองหน่อย เผื่อแบบคนเล่นใหม่ก็มาบ่นว่าแบบ ก็ดูสิครับ ผมเพิ่งได้รถคันนี้มาเกรดดี พวกเขามีรถแบบซูเปอร์โนวาซูเปอร์นาโวอะไรไม่รู้ <laughs> ก็ชนะได้ชิวๆ พวกเขาเติมนี่ครับ เดี๋ยวผมจะลองเอาเนี่ยเล่น เอา ระดับสูงไปเลยไป มาลองดูลองดู เป็นกำลังใจกับทุกคนนะครับ กดไลค์คนละ1ไลค์ให้ด้วย เป็นกำลังใจ วันนี้มีเพลงเอาเงียบเหงา เปิดกัน โอ้ ระดับ7ดาว เยี่ยม ระดับ7ดาวมาอีกแล้ว ไม่อยากเล่น เติมครับ เติม1เติม2เติม3เติม4เติม4คนเยี่ยมเลย แล้วผมเอารถเกรดดีมาคนเดียว <laughs> ทำไมนะครับ โอ้ เพื่อน อย่าเพิ่งทักมา มันยากว่ะ แบบนี้ มาลองดูกันเถอะมา คือจะบอกข้อเสียของรถเกรดดีให้นะครับ ว่ามันแต่งไม่ได้ เกรดดีมันแต่งไม่ได้ มันไม่ได้เหมือนแบบว่าพวกรถเกรด A ที่แบบแต่งแรงๆพวกเนี้ยไม่ได้นะ ปิง เอ้า ดิฟไม่ติด เยี่ยม มินิบูทไม่ติด มา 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 นี่ ฉันมีความแข็งแกร่ง บวก15 อุ้ย มันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วได้อยู่อันดับ3เชิญ3กับอันดับ3เมื่อกี้รถเกรดเอปะสีแดงปะ เฮ้ยติด ไม่น่าห้าวเลย เฮ้ยเมื่อกี้มัน ช็อกโกแลตอะไรไม่รู้ลืมชื่อ นี่ไง น้องแมว โอ้ เผลอกดดิฟอีก <laughs> เผลอกดเตะจบเลย โอ้เพื่อนทักมาเต็มเลย โอ้ไฟฟ้าหมดไม่ได้นะ ไม่ได้นะซาร่า เธอจะทำแบบนี้ไม่ได้นะ ถามว่าทำไมผมไม่เอาทางตรงน่ะเหรอ <laughs> ผมเก็บ stack ครับผมเก็บ stack เฉยๆไม่ stack ดิเก็บ boost <laughs> เรียกถ้าเป็นเกมอื่นเลย อ่ะ นี่ครับ รถเกรดดีก็สามารถชนะรถเกรด A ได้ครับสถิติใหม่ด้วย <laughs> ก็ดูแล้วคนนี้เติมหนักนะแล้วก็เขาน่าจะ ไอ้นี่ด้วยอัปเกรดด้วย อ้าว ไม่ใช่รถเติม ว้าว ไม่เป็นไรครับก็นี่ก็ ในคลิปนี้ครับผมพยายามจะบอกว่าคนไม่ต้องเติมนะครับ คนเราสามารถชนะได้ครับแบบเนี้ยครับ เล่นรถเกรด D เกรด B อะไรชนะเกรด A ได้หมดไม่ต้องไปเติมครับ โอเคนะครับ เอาละครับก็สำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมเซ็นเซอร์โปรไฟล์ไม่ต้องแปลกใจนะครับ แต่ถ้าจะ add ก็ add มาได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้แหละครับบ๊ายบาย